นี่คือต้นฟ้าทลายโจร อุ้ยขึ้นงามให้งามเดี่ยม เป็นพุ่มๆอยู่ เกิดหลายหลายจ้ามึงดู นี่นี่อีกอันนึง สวยขนาด ต้นฟ้าทลายโจร อันนี้ต้นบักพริกจ้า อันนี้ต้นยังนอ อันนี้ต้นยังกระปะ มะนาวโหบ่
เออมะนาวมะนาวโห
โอ้มะ มะม่วงหาวมะนาวโห อุ้ยลูกใหญ่แฮง เนาะ งามอ่ะ แต่ยังเวลามันออกหน่วยดกๆเนาะอุ้ยแต่สีอ่อน
มันต้นไม้ซื้อๆมันออกต้นน่ะ
เนาะเดี๋ยวมันออกหน่วยเนาะ
ต้นใหญ่ต้นมันน้อยอยู่
อืม เบิ่งลูกมันนะ โอ้ยลูกใหญ่ๆจังสิเป็นตะกัดแสบให้เนาะ
นั่นก็เฮ็ดหยังเอา
<laughs> นี่ต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งจ้านี่บักเขือ ปลูกไปกินหลังห้อง ผักสวนครัว โหระพา ใบกะเพรา อืม อันนี้ อันนี้กำลังปลูกหอมเปรย์ ต้นเหลียง ผักเหลียง กล้วยกำลังออกลูกเลยโอ้ เวลาหน่วยมันดกดกงามขึ้นอย่าง